มันจะบอกว่ามันลืมเอายาหุบผมมาทุกคน ที่คอจะเป็นส่วนที่เขาบอกว่าแก่เร็วที่สุด คอเราก็แบบสำคัญไม่แพ้หน้าเลย พาเลทที่ฉัน นี่เห็นไหม <laughs> ขึ้น ปิดตาในแต่ละวันนะก็คือวันหนึ่งสวย บางวันก็ไม่สวย บางวันสวยข้างหนึ่งบางวันอีกข้างก็เบี้ยวเลย ค่ะที่เพื่อนให้มาในงานรับการ 10:13 นะคะ ความมาเช้าก็จะไม่มีใคร อะไรเนี่ย อันยองสวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะทำอะไรกัน
ก็จะมาดูนะคะว่ากระเป๋าของเรามีอะไรกันบ้าง ตอนปี 4เราพกอะไรกันมาเรียนบ้างนะคะวันนี้ก็จะเป็นวันเรียนแบบสุดท้ายแล้วอันดับแรกเราก็ต้อง iPad นะคะสำหรับการเรียนของเรา
มีหูฟังมาด้วย
มีหูฟังเหมือนกันแต่เป็น AirPods นะคะ
ปากกาทิ้งไว้ เพราะว่าแบบว่าตอนซื้อเคสอะไม่ได้ดูว่ามันไม่มีที่ใส่ปากกาก็เลยปากกาก็เลยแบบตั้งไว้ในกระเป๋าเฉยๆไม่รู้ว่าจะหายเมื่อไหร่นะ
ของเขาก็แยกเหมือนกัน เพราะว่ามันใส่ปลอกปากกา Apple Pencil ใช่ไหมทุกคน
มันก็เลยหนา
ใช่ แล้วมันก็ใส่ในช่อง iPad ไม่ได้
ที่มันมีไว้ไม่ได้
ต่อไปก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเรียน
อันนี้เป็นคนที่ติดยาเหลืองมาก ก็คือมันต้องมีประจำเวลาฝึกงานนี่ก็คือปั๊บปั๊บก็
แล้วก็ใช่
ถ้าไม่มีก็คือรู้สึก
อะไรขาดหายพอไม่มีก็จะแบบ
ทุกคนใครมียาดมบ้างใครมียาดมบ้าง
ช่วงนี้ก็โควิดอีก ไปใช้ของเพื่อนไม่รู้ว่าติดโควิดจากเพื่อนอะไรหรือเปล่านะ ก็คือแต่ละคนก็ต้องพกของตัวเอง
พกของตัวเอง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนก็เลยต้องพกเครื่องกันฝนมา
อ๋อ
พายุอะไรนะ โนรูเข้า
โนรูค่ะ มีแว่น แมสทำวันมหิดล
อะไรนะ อันนี้ก็แบบเป็นน้ำตาเทียมเพราะเราน้ำตาแห้งบ่อย
จะเปะสปะมาก ไม่มีกล่องดินสอ ไม่เหมือนตอนประถมเนาะมัธยมอะไรเงี้ยต้องมีแบบ
แบบเราต้องมีกรอง
สวยๆ
อันนี้ก็จะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์แฮชานนะคะ
สเปรย์แอลกอฮอล์
เหมือนกันเนี่ย
ขวดน้ำ
อุ้ยขวดน้ำตั้งไว้อยู่ลิปสติก แล้วก็กุญแจหอ กุญแจรถ
เอ้ามีอีกกระเป๋าผ้า อันนี้ได้จากงาน
ปีครบรอบ50 ปีของคณะแพทย์ไปสอยดาวแล้วได้
ของคณะแพทย์ ไปใส่ดาว ก็คือหวังว่าจะได้ทองแต่ไม่มี
ทุกคนล้วนได้กระเป๋าผ้า
แป้งไปตัดเล็บแบงปกติอาจจะใช้แบบว่าโทรศัพท์ในการสแกนไงแต่ว่าจะไม่ค่อยพกเงินสดเท่าไหร่ก็เลย
อ๋อ มันพกกระเป๋าตังค์
ไม่มีกระเป๋าตังค์ก็เลยเสียบไว้ในช่อง
เดี๋ยววันหลังแบบไม่มีตังค์ก็ค้นๆเอา อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าตังค์นะคะ มีช่องเสียบบัตร อันนี้ของพี่รหัสซื้อให้ วันละกาว
หมดแล้ว
แล้วก็ที่สำคัญคือสายชาร์จแบตต้องพกมาชาร์จเพราะว่าแบตหมดตลอดเวลา ไม่มีละหมดแล้วทุกคน
ถือว่าแบบ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะน้อยๆเนาะพอออกมามันก็พอตัวอยู่นะ
เออ ก็เยอะอยู่ และนี่ก็จะเป็น What's in my bag ของพวกเรานะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เก็บมันยังไม่รู้
ให้ dose tolerance distance to agreement เท่าไหร่
เราเลิกเรียนแล้ว เย้ อะไรนะรูปพอร์ตกับห้องสมุดเคยถ่ายไหม
ไม่ถ่ายที่ห้องสมุดไปดมต้นไม้อยู่ ทำไม หัวดูแค่หน้าปกก็เก๋แล้วมันจะกับหัว
เออ The best เลยนะ
สร้างคอนเทนต์ทำ
เออ อยาก แต่เจเจเลยอายุ20แล้วนะ
21
อันนี้อ่านแล้ว เอ้ย
อันนี้พูด
ล้างหน้าเสร็จเนี่ยเราก็จะมีการทาครีมเลยนะคะสำหรับขั้นตอนสำหรับ night routine ของการก็คือจะไม่ได้เยอะขั้นตอนมากสิ่งสำคัญก็คือ moisturizer แค่นี้คือจบแล้ว แล้วก็แผ่นมาร์กหน้าคือมันก็ไม่ได้จำเป็นเท่ากับการที่เราแบบทาครีมทุกวันนี้อะเราลดขั้นตอนแล้วเราก็ประหยัดเงินไปได้เยอะเลย แล้วก็ผิวหน้าก็แบบดีกว่าอันที่แบบใช้เยอะๆอีกแค่ตัวนี้ตัวเดียว จบ I love CeraVe มากแบบซื้อมาตุนแบบอันนี้หมดไป2-3หลอดแล้วอะแล้วก็ยังติดใจใช้ตัวนี้อยู่คือมันดีมาก แล้วก็สำหรับโลชั่นตัวเราก็จะใช้ไปเรื่อยๆทุกคนไม่ได้เจาะจงว่าแบบ ต้องใช้ตัวนี้อะไรเราก็แบบเราก็ลองสูตรไปเรื่อยๆ อีกตัวที่เราใช้ก็คือเป็นของดร.พงษ์อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะ <laughs> ช่องเรายังไม่มีสปอนเซอร์พูดเลยแล้วก็ เราอาจจะมีนวดใต้ตา ถ้าวันไหนแบบคิดว่าตาล้าๆดึกๆอะไรเงี้ยแล้วก็นวด มันจะเป็นเจลว่านหางที่เย็นๆเขาบอกว่าช่วยลดความหมองคล้ำของใต้ตาแต่ว่า เราก็ไม่ได้ใช้ทุกวันแล้วก็เราไม่ได้ใต้ตาดำขนาดนั้นก็เลยไม่รู้ว่ามัน เห็นผลจริงไหม แต่ก็ใช้เพื่อความสบายใจในวันที่แบบนอนดึกอะไรเงี้ยอีกวันสำหรับวันที่เราเป็นสิวนะเราก็จะใช้ตัวนี้เจลแต้มสิวของมิซูมิพวกสิวอักเสบอะยิ่งใกล้มาประจำเดือนใช่ไหมแล้วถ้าสมมติมันมีสิวขึ้นอะ บอกไอ้นี่ไป ตอนก่อนนอนอะตื่นเช้าขึ้นมาบางทีมันยุบสำหรับลิปมันเราก็ใช้ของเภสัชกรอันนี้ โดยตัวเดียวจบเขารีวิวมันดีมันถูกและดีชุ่มชื้นด้วยแล้วก็ มันดีอะ <laughs> คือปากเราไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วด้วยก็เลยรู้สึกว่าใช้ตัวนี้มันก็ชุ่มชื้นดีมันไม่ได้เหนียวไม่ได้อะไรก็เลยใช้ตัวนี้มาเรื่อยๆก็หมดแล้วสำหรับ night routine ของเรานะคะแล้วก็วันนี้ก็คือเราไปยืมหนังสือมาใช่ไหมไปห้องสมุดมาอันนี้ก็ดูน่าสนใจดีความลับเศรษฐีคนแบบนี้แหละดึงดูดเงิน แล้วก็เขาแบบเป็นการรวบรวมจากหาเศรษฐีระดับโลกถึง 2,000 คนแล้วก็ลองอ่านคำโปรยไว้แล้วอะคือรู้สึกว่ามันดีมากมันไม่ได้พูดถึงแค่การเงินอย่างเดียวมันสามารถแบบพูดถึงเรื่องพัฒนาตัวเองเป็นหนังสือพัฒนาตัวเองอะไรอย่างนี้ด้วย นี่ไงนอกจากจะมุ่งไปที่การเป็นคนรวยแล้วหนังสือเล่มนี้ยังให้ความสำคัญกับการมีความสุขด้วยซึ่งต่างจากหนังสือสอนให้รวยทั่วไปที่มักจะสนใจเรื่องเงินเสียจนลืมการมีความสุขไปอย่างน่าเสียดายก็เลยรู้สึกว่าเป็นหนังสือที่ดีลองอ่านดูแล้วมันก็โอเคอ่ะ ก็เดี๋ยวคืนนี้ว่าจะลองอ่านดูนะคะ ก็สำหรับใน1วันนะคะในชีวิตปกติของการก็จะดำเนินมาแบบนี้เนาะคือแบบเราพยายามปลุกตัวเองให้แบบตอนเช้าไปออกกำลังกายพยายามออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อยแบบ250นาทีต่อสัปดาห์ใช่แล้วก็พยายามแบบ นอนให้เร็วแล้วก็ตื่นให้เช้าหลังจากที่เราทำแบบนั้นมาเรื่อยๆพอเราตื่นเช้าใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีว่ะมันดีกับการที่แบบเราตื่นเช้ามาออกกำลังกายแล้วเราก็รู้สึก fresh มากแล้วก็มันก็รู้สึกดีกับตัวเองรู้สึกว่าภูมิใจมากที่แบบเฮ้ยเราตื่นเช้ามาออกกำลังกายได้ว่ะแล้วตอนเช้าคือจะไม่ค่อยมีคนแบบวิ่งโซน weight นะแบบเหมือนถ้าไปตอนเย็นนะคนจะเยอะใช่ไหมนี่ไปตอนเช้าคือแบบโซน weight นี่เป็นของฉันแค่คนเดียวจะเล่นเครื่องเล่นหรือว่าจะเล่นท่าอะไรก็แบบไม่ต้องเกรงใจใครก็คือเล่นได้อยู่คนเดียวซึ่งก็รู้สึกว่าผ่านมาเดือนนึงก็คือดีมากแบบ ภูมิใจที่ตัวเองทำได้อะไรคะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ vlog ในหนึ่งวันนะคะหวังว่าทุกคนก็จะ enjoy ไปกับคลิปนี้นะคะขอให้ทุกคนคืนนี้หลับไม่ฝันนะคะบ๊ายบาย